สวัสดีค่ะ วันนี้พบแม่อูท่ามกลางสายฝนนะคะ ห่างหายในการออกคลิปไปนานนะคะ แม่อูติดโควิด พักเรียบร้อยค่ะ สิบ วันผ่านมานะคะ ก็สะสมความต้องการของท่านลูกค้ามากมายเลยนะคะ วันนี้แม่อูก็เลยโอเคมาพามามีลูกค้านัดหนึ่งท่านนะคะ แล้วก็โชคดีมากๆเลยนะคะ มีแปลงใหม่เข้ามาค่ะ เป็นรีสอร์ทขนาดเล็กนะคะ เพียงสองไร่ติดถนนแล้วก็ พร้อมเข้ามาประกอบกิจการเลยนะคะ เท่าที่เห็นตอนนี้ก็คือจะอยู่ใกล้กับถนนหลักโยธาธิการนะคะ พิกัดก็คือตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ รอบๆเลยก็จะเป็นทุ่งนานะคะ ส่วนแปลงนี้นะคะ ท่านเจ้าของนะคะ เป็นนายทหารวัยเกษียณนะคะ ซึ่งลงมือทำทุกอย่างเองหมดเลยนะคะ ต้นไม้ทุกต้นเสาเอกทุกอย่างลงหมดเลย ตอนนี้เหนื่อยแล้วอยากพักนะคะ ก็เลยฝากแม่อูมาช่วยรีวิวแปลงนี้หน่อย ราคาค่ะ ยกแปลงค่ะ ขนาดสองไร่นะคะ เพียงหกล้านห้าแสนบาท บาบอถูกถูกมากๆเลยนะ เดี๋ยวถ้ายังไงอย่าเพิ่งเชื่อแม่อูเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในค่ะ ตรงนี้ก็คืออยู่ตรงส่วนของหน้ารีสอร์ทนะคะ แปลงนี้จะเป็น รีสอร์ทขนาดเล็กค่ะ ขนาดสองไร่ มีบ้านพักเป็นบ้านไม้น็อกดาวน์แบบข้างหน้าเนี่ยค่ะหกหลังค่ะ แล้วก็อยู่ติดถนนหลักโยธาธิการค่ะ เส้นนี้ มาตอนฝนตกนะคะ เนี่ยค่ะ รถที่วิ่งไปเนี่ยก็ประมาณสองร้อยเมตรค่ะ ก็จะเป็น แยกไฟแดงถนนไฮเวย์โยธาธิการไฮเวย์ก็คือเลี้ยวขวาไป อำเภอบ้านนาทะลุแก่งคอยหรือเข้านครนายกได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีแนวรั้วให้เรียบร้อยนะคะ หน้ากว้างแปดสิบเมตรนะคะ บริเวณข้างในนี่ก็จะเห็นเป็น ต้นมะม่วง มะยงชิด มะขาม กล้วย แล้วก็ปลูกเป็น ต้นโมกนะคะ เป็นแนวรั้ว พามาดูบรรยากาศรอบนอกนะ วันนี้มา ฝนตกไปปรอยเลยนะคะ รอบนอกก็คือเป็นทุ่งนาล้อมรอบเลยค่ะ ไม่เปลี่ยวนะคะ เนี่ยข้างหน้าก็จะเห็นเป็น ไฟแดงข้างหน้าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในค่ะ ค่ะ ตรงนี้อู้จะยืนอยู่ในส่วนของบ้านท่านเจ้าของนะคะ นี่เจ้าของก็จะอยู่หลังนี้นะคะ แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนจุดเช็คอินค่ะ ก็คือรับรองลูกค้านะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในให้ดูบรรยากาศ รอบด้านก่อน แปลงนี้เจ้าของเป็น อดีตทหารวัยเกษียณนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ข้างหลังก็เป็นบ่อนะ แล้วก็มีต้นไม้ มีมะพร้าว ร่มเย็นค่ะ นี่ต้นมะขามเทศ สะเดานะคะ ต้นสัก อันนี้ก็จะเป็นแทงน้ำ คือขนาดสองไร่แต่ว่าวางออกแบบได้ลงตัวนะ นี่มะพร้าวน้ำหอมดกมากเลยนะคะ มะนาว อันนี้แม่อุ๊มารีวิวท่ามกลางสายฝนให้หูมะนาวดกมาก เห็นไหมคะ นี่ มะนาวดกสุดๆเลย แล้วก็จะมีเป็นขนุนมะยงชิด มะม่วง อันนี้แม่อุ๊เพิ่งหายไข้นะคะ แต่ว่า <laughs> ตากฝนอีกแล้ว เนี่ยค่ะ อันนี้ มีต้นอะไรมั่ง เดี๋ยวแม่อุ๊พาไปดูนะ ก็ถือว่าร่มเย็นนะคะ เป็นรีสอร์ทสภาพใหม่นะ ท่านเจ้าของก็คือดูแลเองนี่ก็จะมีกระท้อน หมูมะนาวดกมากเลย ชื่นชมมะนาว เนี่ยค่ะ เนี่ย ต้นกระท้อนค่ะ นี่ นี่อุพาเข้ามาในสวนนะ เดี๋ยวเขาพาไปดูรีสอร์ทนะ รีสอร์ทก็เป็นบ้านไม้นอกดาวธรรมดานะคะ แต่ตรงนี้อู้อยากจะเชียร์ว่าได้ที่ดินขนาดสองไร่นะ เนี่ย อาจจะมาไว้พักผ่อน รายได้เล็กน้อยเวลาครอบครัวมานะคะ ก็มีบ้านหกหลังให้เราได้พัก อ่ะ อันนี้อยู่ใต้ต้นมะม่วงนะคะ ก็คือด้านหน้าจะทำติดเป็นรีสอร์ทนะคะ มีแอร์ นี่ หกหลังแบบนี้ เดี๋ยวอุพาเข้าไปดูข้างใน แม่ได้ใจว่าเปิดหรือเปล่า ร่มเย็นมากเลยนะ เนี่ยค่ะ ให้ดู ตอนนี้แม่อูล่าก็ต้นเจ้าชู้มา ยาเจ้าชู้มา เนี่ยค่ะ มีชะอม มะยงชิด เป็นบ้านไม้น็อกดาวน์นะคะ อือค่อนข้างลื่น แม่อูเกือบลื่นนะคะ นี่ชะอม อยากกินกับส้มตำมีมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ร่มเย็นนะคะ นี่ มะกอกน้ำนะ อันนี้ต้นละมุดไหม เดี๋ยวพาขึ้นไปดูบนบ้านนะคะ ค่ะก็จะเป็นบ้านไม้น็อกดาวน์นะ เป็นไม้คุณภาพดีนะ อืม กระทัดรัดนะคะ ก็คือเป็นเตียงคู่ มีแอร์เรียบร้อยนะคะ แอร์มิตซู ทีวีชั้นวางค่ะ ค่อนข้างดูแบบกระทัดรัดสะอาดด้วยนะ แน่นหนาปลอดภัยนะคะ เนี่ย ปกติแบบบ้านไม้ก็ไม่เห็นสวยแบบนี้นะ อันนี้อูถือว่าเป็นบ้านน็อกดาวน์คุณภาพดีมากๆเลยนะ เนี่ยค่ะ ห้องน้ำนะคะ ค่ะ ส่วนนี้เป็นส่วนของด้านหน้าแปลงที่ดินค่ะ ก็จะอยู่ในส่วนของรีสอร์ทหลังที่หนึ่งนะคะ จะเห็นว่ามีกล้องวงจรปิดให้เรียบร้อยค่ะ มีถังดับเพลิงนะคะ แล้วก็มีโคมไฟนะคะ เดี๋ยวอู้ลงภาพที่เป็นตอนกลางคืนให้ดูค่ะ เนี่ยก็จะค่อนข้างแบบแน่นหนานะ มีระเบียงให้ แล้วก็ห้องน้ำในตัวค่ะ เนี่ยหลังนี้เหมือนขึ้นได้สองด้านเหรอ อ๋อ หลังนี้เก๋มากนะคะ มีทางออกได้สองด้านนะคะ เนี่ยค่ะ บ้านท่านเจ้าของ ท่านเจ้าของกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำอะคะ อ่า เนี่ยค่ะ เป็นส่วนของบ้านท่านเจ้าของนะคะ ก็จะอยู่หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำค่ะ ก็มีการจัดตกแต่งได้สวยงามนะคะ แล้วก็จะมีฝั่งนี้จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ เต็มเลย ไม้ประดับนะคะ ดูดิ มะพร้าวคือดกมากเลยนะ อยากจะขอชิม <laughs> เป็นคุณลุงนะคะ เป็นอดีตท่านนายทหารวัยเกษียณนะคะ เหนื่อยแล้วก็อยากจะส่งต่อนะคะ ท่านที่มีความฝันเหมือนกันนะคะ ก็มานั่งๆนอนๆพักผ่อนวัยเกษียณมีรายได้ด้วยนะคะ ถือว่าคุ้มนะ เนี่ยรอมะยงชิดออกลูกเนี่ยก็คุ้มมากๆเลยนะคะ เนี่ยเมื่อกี้แม่อูมาตอนฝนตกนะคะ ด้านหลังก็เป็นทุ่งนาข้าวเขียวขจีเลยนะคะ ส่วนเรื่องรั้วก็จะเป็นรั้วตะข่าย รั้วลวดหนามแบบนี้ให้นะ ร่มเย็นนะคะ ร่มเย็นมากๆ แล้วก็ติดถนนหลักโยธาธิการ ห่างจากอำเภอบ้านนาเพียง สิบ กิโลเมตรนะคะ เส้นนี้สามารถตัดออก เอ่อ สระบุรีแก่งคอยได้เลยค่ะ เนี่ย ดอกไม้ ดอกไม้ประดับสวยมากๆเลยนะ นี่ก็จะเป็นสวนที่เป็นห้องรับรองนะคะ เป็นร้านอาหารหรือว่านั่งกินกาแฟตอนเช้าค่ะ อันนี้ก็ชมสวนเนี่ยค่ะ มะนาวดกมากๆเลยนะ เนี่ยสะเดา สะเดาเนี่ยเป็นแบบ เราเห็นเป็นไม้ที่แบบไม่มีมูลค่านะ แต่เชื่อไหมเวลาออกดอกอ่ะ คือแพงมากนะคะ แม่อูชอบกินสะเดา ชอบกินผักทุกอย่างที่มีรสขมนะคะ สะเดามะระเนี่ย ชอบมาก เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนจัดไม้ประดับเนาะ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะ ใบครุฑไหม อูจำไม่ได้ นี่เป็น เป็นไม้ประดับแรกที่แบบโตมาด้วยเลยนะ ที่โรงเรียน ก็จะมีเป็น อ่า สับปะรดสีนะ ชวนชมค่ะ เนี่ยได้หมดเลยนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับที่จัดเรียงไว้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีฝรั่งค่ะ อันนี้น่าจะลำไยนะ มะม่วงค่ะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นมะยงชิดหลักๆนะ มะยงชิดเกือบยี่สิบต้นนะคะ ในสวนนี้ อันนี้ก็คือฝนตกนะ แม่อุก็พาลุยฝน นะคะ ก็จะเป็น เอ่อ สับปะรดนะ ไม้ดอกไม้ประดับ เนี่ยฝนเพิ่งตก <laughs> ให้ดูมะนาว มะนาวดกมาก นี่ค่ะ มะนาวดกสุดๆเลยนะ ไงบ้างคะไม่น่าเชื่อนะคะว่าในพื้นที่สองไร่นะคะ จะออกแบบได้ ลงตัวแบบนี้นะ ในบริเวณทั้งหมดนะคะสองไร่เนี่ยมีบ้านพัก คิดค่าใช้จ่ายนะคะ คืนละห้าร้อยบาทค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นชั่วคราวก็คืนละสามร้อยเนาะตรงนี้สำหรับคนที่เดินทางข้ามจังหวัดนะคะ หรือว่ามาทำธุระเนี่ยเข้ามาพักที่นี่นะคะสำรองห้องพักได้เลยนะคะ ความโดดเด่นก็คือทุกส่วนเนี่ยค่ะ ท่านเจ้าของที่ดินนะคะ ออกแบบให้หมดเลยนะคะ อย่างที่เห็นก็จะมีความร่มรื่นมากๆนะคะ ส่วนบ้านไม้นอกดาวหลังนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นบ้านไม้ที่คุณภาพแบบดีพรีเมียมเลยนะ คือถ้าเห็นเนี่ยค่ะไม้เนี่ยพวกนี้ก็คือจะแบบไม่มีเสี้ยนเลยนะ เท่าที่อูดูอะแล้วก็พวกที่เป็น เขาเรียกอะไรนะฝ้ากันความร้อนเนี่ยก็คือเป็นไม้เนี่ย ก็คือเรามาตรงนี้ค่ะ คือไม่ร้อนเลย ตรงนี้ค่ะเรียงกันก็คือจะมีบ้านพักทั้งหมดหกหลังนะ ก็ไม่ได้เบียดกันนะคะ แต่เราก็ไม่เปลี่ยวด้วยนะคะ ด้านหน้าเนี่ยค่ะก็จะเป็น สวนนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็สำหรับท่านที่อยากได้บ้านสวนวัยเกษียณก็แนะนำนะ สมมติเราครอบครัวใหญ่เวลาเรามาพักผ่อน นครนายกเนาะเขาก็อยู่กันคนละห้องคนละหลังไปเลยหกห้องใช่ไหมแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นเป็นร้านอาหารร้านกาแฟเนี้ยค่ะ แล้วก็มีบ้านเจ้าของอีกหลังนึง แล้วก็มีบ่อน้ำเนาะบ่อน้ำเนี่ยก็คือแบบ พอดีอ่ะก็คือต้นไม้อะไรร่มรื่นมากๆที่เห็นเลยก็คือจะมี เท่าเท่าที่เห็นนะคะ ผลไม้เนี่ยดกมากๆ ไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมมะนาวนะคะมะม่วงนะคะ ก็ถือว่าในระยะเวลา ห้า ปีที่เปิดกิจการได้ขนาดนี้คุ้มมากๆนะคะ ท่านแค่หิ้วกระเป๋ามาต่อยอดได้เลย ไม่ว่าจะใช้ชีวิตหลังเกษียณ หรือจะมาเก็บทำกำไรนะคะ สองไร่ในราคา หกล้านห้าแสนบาทได้ทุกอย่างครบหมดเลยนะคะ นัดดูที่ดินแปลงนี้นะคะ แจ้งแม่อูล่วงหน้าหนึ่งวันเนาะแม่อูไม่ได้อยู่นครนายกนะคะ แจ้งกันล่วงหน้านิดนึงนะคะ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก สอง สี่ สอง แปด นะคะ แปลงนี้สวยมากๆ อย่ามัวดูเพลินๆนะคะ เพราะว่าปิดจองรัวๆเลยค่ะ ตอนนี้บ้านสวนวัยเกษียณขนาดเล็กเป็นที่ต้องการมากๆเลยนะ เจอกันที่แปลงที่ดินค่ะ